สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ The Miracle Plus พระราม 2 จาก Vip Group นะครับผม
คุณผู้ชมโครงการนี้อยู่ในย่านพระรามสองตามชื่อเขานั่นแหละครับคุณผู้ชมแต่รูปแบบโครงการของเขาจะเป็นบ้านเดี่ยวผสมบ้านแฝดโดยที่หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นบ้านแฝดซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ ครับ
เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนะคุณผู้ชมเราจะเห็นบ้านแฝดเริ่มมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ
อืม
ส่วนโครงการนี้บ้านแฝดเขาเป็นยังไงเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูของจริงกันครับ
ไปกันเลยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือหมู่บ้าน The Miracle Plus พระราม 2 จาก Vip Group นะครับโครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนพระราม 2 กิโลเมตรที่ สิบห้า ครับโดยจะอยู่ในซอยวัดเทพธงชัยนะครับเข้าซอยจากถนนใหญ่เข้าไปประมาณ สี่ร้อย เมตรมีจุดสังเกตก็คือปากซอยจะเป็นโชว์รูมอีซูซุนั่นเองครับรูปแบบของโครงการ The Miracle Plus เป็นหมู่บ้านจัดสรรเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สามสิบสาม ไร่ครับจัดออกมาเป็นบ้านทั้งหมด สองร้อยสิบ ยูนิตซึ่งแบบบ้านส่วนใหญ่จะเป็นบ้านแฝดนะครับมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยูนิตด้วยกันและที่เหลือก็จะเป็นบ้านเดี่ยวอีก ยี่สิบสอง ยูนิตครับภายในโครงการจะจัดออกมาเป็นอย่างไรวันนี้เราจะพาไปดูกันครับ
คุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในโครงการอยากจะอธิบายเรื่องระบบ Security ของเขาก่อน
ครับผม
แน่นอนระบบ Security เริ่มต้นที่ด้านหน้าหมู่บ้านแบบนี้
อืม
ซึ่งก็จะมีป้อมรปภคอยดูแลคนเข้าออกลูกบ้านเข้าออกอะไรต่างๆไว้ให้นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวรปภเนี่ยที่เขาประจำตรงนี้จะมีอยู่สองคนคอยดูแลทั้งเข้าทั้งออกอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
อืม
ส่วนประตูที่กั้นเนี่ยจะมีสองระบบจะเป็นระบบไม้ไม้กระดกแบบนี้ที่เราเห็นกันอยู่
ครับ
ส่วนอีกระบบหนึ่งซ่อนอยู่ด้านหลังก็คือเป็นประตูเรียกว่ารั้วเหล็ก
อ่าใช่
ซึ่งเวลากลางคืนที่ลูกบ้านไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนี่ยเขาก็จะเลื่อนรั้วเหล็กมาปิดไว้
สำหรับรถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมเวลาขับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบ Easy Pass นะฮะคือคือไม่ต้องแตะบัตรขับเข้ามาปุ๊บประตูมันก็จะเปิดอัตโนมัติแล้วเราก็ขับผ่านเข้าไปเลยนะครับ
อืม แค่รถเข้ามาใกล้ๆ ใช่แล้วก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี คอยตรวจสอบว่ารถคันนั้นป้ายทะเบียนอะไร
อืม ใช่
คนขับหน้าตาเป็นยังไงคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยทางด้านหน้าด้วยครับคุณผู้ชมพอเดินผ่านป้อมรปภมาเราก็จะมาเจอถนนที่เป็นถนนเมนของโครงการ
ครับผม
ตัวถนนเมนเนี่ยจะกว้างประมาณ สิบสอง เมตรคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งก็จะแยกออกไปเป็นถนนซอยย่อยอีกซึ่งพวกนั้นจะกว้างประมาณ เก้า เมตรและ แปด เมตรตามลำดับ
ครับผม
ส่วนตัวถนนเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยด้านข้างของถนนเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้ใหญ่ไปให้ด้วยเป็นพวกเหลืองปรีดียาธรซึ่งเวลาคุณผู้ชมเข้ามาบางฤดูก็จะเห็นมันออกดอกเป็นสีเหลืองๆ
อืม อ่าใช่
แต่ช่วงที่เขาไม่ออกดอกก็จะเป็นใบสีเขียวๆธรรมดานะคุณผู้ชมส่วนทางฝั่งนี้คุณผู้ชมจะมี facility อันหนึ่งก็คือเขาทำเป็นสวนไว้สำหรับลูกบ้านสวนเนี่ยจะเป็นสวนรูปตัว
ครับ
L วิ่งเอียงล้อไปตามกับทางของตัวกำแพง
กำแพง
กำแพงโครงการนะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งขนาดของสวนเนี่ยอยู่ประมาณสักหนึ่งไร่ก็เรียกว่าลูกบ้านมาใช้ประโยชน์เดินเล่นออกกำลังกายอะไรพวกนี้ได้
อืม ใช่ ส่วนอีกด้านหนึ่งของตัวทางเข้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านซ้ายของตัวโครงการเราจะเจอกับตัวคลับเฮาส์ซึ่งเป็นอาคารสองชั้นวางอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับซึ่งตัวคลับเฮาส์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ด้านล่างที่จะเป็นตัวล็อบบี้นะครับมีสำนักงานของตัวนิติบุคคลที่เขาทำงานกันอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำขนาด
อืม อืม
เจ็ดคูณสิบสอง เมตร ระบบเกลือนะฮะก็สามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้ ส่วนชั้นสองด้านบนเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะครับก็จะมีห้องอื่นๆด้วยมีห้องอเนกประสงค์ห้องโยคะแล้วก็ใช้ออกกำลังกายข้างบนนะครับผม
ใช่คุณผู้ชมแต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับคือตัวโครงการนี้ สำหรับตัวคลับเฮาส์เนี่ย
อืม
คนบริหารจัดการจะยังเป็นเจ้าของโครงการอยู่ไม่ได้โอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวนิติบุคคลหรือลูกบ้านนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่เรียกว่าลูกบ้านที่อยากจะใช้ประโยชน์ก็มาใช้ก็มาเสียค่าใช้จ่ายใช้ประโยชน์ไป
อืม อืม
ส่วนลูกบ้านที่ไม่จำเป็นต้องใช้ที่ไม่เคยจะใช้คลับเฮาส์เลยเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้องมาคอยรับภาระการดูแลค่าส่วนกลางตรงนี้ไป
ใช่
แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกบ้านแค่นั้นเองครับคุณผู้ชม
อืม อืมครับผม
คุณผู้ชม Product ของที่นี่มันจะมีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด
ครับ
แต่หลักๆที่เขาทำเนี่ยจะมีบ้านแฝดเป็นหลักเลยคุณผู้ชมซึ่งบ้านแฝดที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นบ้านสองหลังที่เอาผนังมาเชื่อมกันแบบนี้คุณผู้ชม
อืม อืม
แต่บ้านเดี๋ยวนี้ที่เป็นบ้านแฝดอย่างบ้านแฝดที่เราเห็นอยู่ด้านหลังอะคุณผู้ชม
ครับ
เขาแยกบ้านออกจากกันแล้วมีฟังก์ชันบางส่วนที่เชื่อมกันเท่านั้นเองอย่างนี้นะครับก็คือตัวบ้านจะถูกแยกออกจากกันผนังไม่ได้ติดกันแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เชื่อมกันด้วยคานด้านบนแค่นั้นเองครับคุณผู้ชม
อ่าซึ่งจะเป็นตัวโครงสร้างที่อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม
ใช่การแยกออกกันจากกันแบบนี้เนี่ยทำให้มันมีสเปซรอบบ้านได้
อืมใช่แล้วพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางที่อยู่ติดกันเนี่ยเดิมทีมันจะติดกันตรงนี้มันก็จะเหมือนกับว่าเราได้พื้นที่ที่มันโล่งๆเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคุณผู้ชม
อืม ใช่ก็จะเป็นสเปซที่มันแยกกันนะครับคุณผู้ชม
ใช่ส่วนตัวบ้านมาตรฐานนะฮะคุณผู้ชมลักษณะของบ้านเนี่ยเขาจะเป็นบ้านสองชั้นแบบนี้นะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินขนาดเริ่มต้นที่ประมาณสามสิบเจ็ดตารางวานะครับผมไปจนถึงประมาณห้าสิบสองตารางวาก็มีนะครับสำหรับบ้านที่เป็นบ้านแปลงมุมนะครับส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะฮะจัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็สองที่จอดรถนะครับผม
อืม อืม เรามาดูกันว่าเออตัววัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้เป็นยังไงอย่างแรกจะให้ดูตัวประตูก่อนประตูเนี่ยจะเป็นประตูรั้วโปร่งแบบนี้
อืม อ่ะ
เวลาเลื่อนเปิดก็คือเลื่อนเปิดแบบนี้เป็นปกติมาตรฐานนะครับ
ใช่
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาทำ ส่วนที่มันเปิดได้สำหรับคนเดินเข้าเดินออกแบบนี้ได้ด้วยเราจะได้ไม่ต้องมาคอยเลื่อนเปิดไป
อืม
ทั้งหมดนะครับ
ใช่หรือบางทีแบบเราอยากจะจูงจักรยานออกไม่ได้อยากจะเปิดให้มันสุดอย่างนี้นะฮะ
ใช่ส่วนรั้วเนี่ยจะเป็นรั้วโปร่งๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะให้มันมี
อืม
privacy ก็สามารถทำเป็นรั้วต้นไม้อะไรต่างๆพวกนี้ได้นะครับ
ครับผม
ที่จอดรถเนี่ยขับรถเข้ามาเนี่ยจอด ในร่มได้ส่วนหนึ่งแล้วก็จอดแบบที่มันมีช่องแสงโปร่งมาตากแดดสักครึ่งคันอ่ะได้อีกสักคันหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
อืม ครับจริงๆตรงนี้คุณผู้ชมสามารถจะเสริมพวกกันศาสตร์หรืออะไรเพิ่มเติมก็ได้เผื่อกรณีที่แบบว่าฝนตกจะได้ไม่ให้มีน้ำหยดลงมานะครับ
ใช่ ส่วนพื้นเนี่ยเขาตัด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 ออกหมดเรียบร้อยแล้วจะได้กันเรื่องการแคลกการแยกตัวออกจากกันนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวเวลาเราเข้าบ้านนะคุณผู้ชมเราจะเข้าบ้าน access เข้าจากทางด้านนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูว่าข้างในบ้านตัวอย่างเขาตกแต่งกันยังไงครับ
ครับ
คุณผู้ชมก่อนที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในบ้านจะให้ดูพื้นที่ตรงชานบ้านด้านหน้าก่อน
ครับผม
ชานบ้านด้านหน้าจริงๆอ่ะมันเป็นจุดที่เรียกเป็นจุดเปลี่ยนรองเท้าถอดรองเท้าอะไรพวกนี้สำหรับเดินเข้าไปในบ้านอันนี้มันจะมีชายคาเป็นกันศาสตร์อยู่นะ
อืม อืมจะได้ไม่เปียกฝนเวลาแบบเวลาฝนตกหรือแดดออกจะได้ไม่โดนแดด
ใช่แต่ข้อแตกต่างของบ้านแฝดหลังนี้มันจะแตกต่างจากทาวน์โฮมทั่วไปนะ
ครับ
ทาวน์โฮมทั่วไปเนี่ยมันจะจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาเลยใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้จอดรถด้านข้างแล้วก็เดินเข้ามาด้านข้างนะครับส่วนถ้าเป็นบ้านเดี่ยวมันอาจจะมีประตูที่เดินเข้าจากทางที่จอดรถด้วยแต่บ้านแฝดนี่มันจะไม่มี
อืม อืม
ส่วนพื้นที่ฟังก์ชันตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เขาให้พื้นที่มาเยอะพอสมควรคุณผู้ชมเผื่อว่าบางทีแขกไปใครมาถอดรองทุ่งถอดรองเท้าอะไรจะได้มีพื้นที่เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ประตูที่เขาให้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะครับ
ครับ อืมใช่ อืมวงกบวงกบเป็นอลูมิเนียมนะฮะ
ใช่แล้วก็ระดับเนี่ยเวลาเราถอดรองเท้าเสร็จปุ๊บเนี่ยพื้นมันจะต่ำกว่าระดับตัวบ้าน
อืม
เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยมันจะมี step นิดนึงซึ่งมันจะช่วยกันเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรพวกนี้ต่างๆด้วยครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
พอเข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ยฟังก์ชันที่เราจะเจออันดับแรกเลยแน่นอนก็จะเป็นฟังก์ชันรับแขก
อืม
ซึ่งเขาก็จะวางโซฟารับแขกมาให้ดูแบบนี้คุณผู้ชม
ครับผม
ตัวพื้นที่วางโซฟาเนี่ยเรียกว่าพื้นที่แนวยาววางได้ประมาณสักโซฟาสามที่นั่งก็พอแล้ว
อืม ลักษณะของการจัดฟังก์ชันตรงนี้คุณผู้ชมอันนี้มันแล้วแต่เรานะฮะแต่ว่าจะให้ดูว่าด้านหน้าเนี่ยเขาด้วยความที่เขาใส่เป็นประตูกระจกเนี่ยจะได้ช่องแสงขนาดใหญ่เลยนะฮะส่องเข้ามาที่บริเวณนี้บริเวณนี้มันก็จะสว่างน่าใช้หน่อยรวมถึงผนังทางฝั่งเนี้ยเขาก็จะใส่เป็นหน้าต่างกระจกด้วยซึ่งยาวเกือบจะตลอดแนวผนังเลยนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้มันจะดูโล่งๆโปร่งๆนะครับผม
อืม ใช่ ใช่คุณผู้ชมส่วนตรงนี้เนี่ย ข้อดีของมันคือมันมีระยะด้านยาวนะครับซึ่งเราสามารถวางเก้าอี้เสริมวางอะไรต่างๆไว้ทางด้านนู้นได้
อืม ใช่ หรือว่าจะวางพวกโต๊ะข้างข้างโซฟาเพิ่มไว้ตรงนี้สำหรับวางเครื่องดื่มวางของตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้คุณผู้ชม
ใช่แต่แต่ระยะในการดูทีวีเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากมันอยู่ประมาณสักสองเมตรกว่าๆดังนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมบิวตรงบิวตู้อะไรต่างๆใหญ่ๆไว้ตรงนี้นะ
อืม อืม อืมไม่งั้นมันจะดูแบบเดินเข้าลำบากนะครับ
ไม่งั้น ใช่เดินมาแล้วมันจะดูเกะกะหน่อยที่เขาทำอ่ะโอเคแล้วก็คือติดทีวีแขวนผนังไปเลยนะครับแล้วก็แต่งพื้นที่ตรงนี้
อืม อืม อืม
ไม่ต้องใส่เป็นพื้นที่เก็บของอะไรมาเยอะนัก
อืม
ไม่งั้นนี่เดินเข้ามามันจะอึดอัดคับแคบจนเกินไป
อืม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่าพื้นที่เก็บของตรงนี้อยากได้จริงๆนะครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าบิวมาแล้วเนี่ยแนะนำให้เอาไอ้โต๊ะกลางเนี่ยออกไป
อืม ใช่เพราะว่ามันเดินมาแล้วมันจะเกะกะอย่าลืมว่าพื้นที่ด้านข้างมันมีเหลือเยอะแยะดังนั้นเราใช้พื้นที่วางของเป็นพื้นที่ด้านข้างก็ได้
มันจะได้เดินเดินเข้าง่ายๆอืม ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่า utility area คุณผู้ชมคือมันเป็นพื้นที่ที่ปล่อยโล่งๆเอาไว้
อืม อืมเป็นส่วนที่เชื่อมจากด้านหน้าไปยังโซนหลังบ้านนะครับ
ใช่แต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมมันแล้วแต่เราเราอยากจะจัดบ้านเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็กั้นเลยเอาตู้เอาอะไรต่างๆมากั้นพื้นที่ตรงนี้ได้
อืม อืม
ด้านในจะได้เป็นพื้นที่ที่เป็น private zone หน่อยเพราะบางทีแขกไปใครมานั่งอยู่แค่นี้
อืม เราไม่อยากให้เขาเข้าไปถึงข้างใน
ใช่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันมีช่องแสงมีช่องหน้าต่างแล้วด้วยดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ในความเป็นจริงเราจะจัดเป็นโต๊ะอเนกประสงค์จัดเป็นที่วางของจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะทำได้ด้วย
อืม อืม อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับผม
อืม
ส่วนถัดมาทางฝั่งนี้คุณผู้ชมจะเป็นบันไดขึ้นชั้นสองแต่เดี๋ยวเรายังเรายังไม่ไปดูนะครับเรามาดูพื้นที่ใต้บันไดตรงนี้ก่อนพอเราเดินมาตรงนี้มันจะมี step นิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาทำเป็นส่วนของห้องน้ำและพื้นที่ใต้บันไดตรงนี้เขาทำเป็นห้องเก็บของนะครับ การที่เขาต้องลด step ตรงนี้คุณผู้ชมเพื่อให้พื้นที่ของตัวห้องน้ำเนี่ยมันมีระยะพื้นถึงฝ้าที่มันสูงพอให้เราสามารถเดินเข้าไปใช้งานได้สะดวกนะครับตัวห้องน้ำที่อยู่ใต้บันไดเนี่ยเขาก็จะให้ฟังก์ชันมาเป็นแบบฟังก์ชันมาตรฐานนะคุณผู้ชมมีอ่างล้างหน้าของ American Standard นะครับทำเป็นเกาะเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆมาให้นะครับมีโถสุขภัณฑ์ตรงนี้นะครับแล้วก็รวมถึงมีส่วนอาบน้ำที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งจะติด rain shower มีหน้าต่างระบายอากาศอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงที่ผนังอะไรตรงนี้เขาก็ติดปูกระเบื้องอะไรมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับผม
คุณผู้ชมตัวบันไดเนี่ยเขาวางไว้ตรงกลางบ้านพอดีเลยนะ
อืม
เรียกว่าเป็นจุดคั่นกลางระหว่างพื้นที่สวยงามที่อยู่ทางตอนหน้าเราจัดเป็นพื้นที่รับแขกได้นะครับกับพื้นที่ที่ใช้งานจริงจังด้านหลังซึ่งเขาจัดมาเป็นส่วนที่เรียกว่าส่วนรับประทานอาหารกับครัวแล้วก็พื้นที่ที่เป็น
อืม อืม ครับ
utility area นะครับ
ครับผม
ส่วนรับประทานอาหารเนี่ยเขาก็จะวางโต๊ะรับประทานอาหารให้เราดูแบบนี้นะครับเป็นโต๊ะรับประทานอาหารหกที่นั่งนะครับ
อืม ใช่
วางไว้ทางด้านตอนหลังของบ้านมันมีกระจกบานใหญ่ไว้ตรงนี้ให้เราเทควิวทางด้านหลังได้อีกนิดหน่อยเป็นช่องแสงนะครับคุณผู้ชม
อืม ระยะพื้นถึงฝ้าเนี่ยมันประมาณ สองจุดแปด นะคุณผู้ชมดังนั้นมันก็พอที่จะใส่ chandelier แบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนรู้สึกว่าไม่ชอบ
อืม
chandelier ก็ใส่เป็นดาวไลท์ปกติไปนะฮะที่นี่เขาให้เป็นของ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับของ Philips ส่วนด้านข้างผนังทางฝั่งนี้คุณผู้ชมมันจะเป็น ประตูกระจกบานเลื่อนนะครับซึ่งเปิดออกไปยังพื้นที่สวนที่อยู่ด้านข้างของตัวบ้านแบบนี้นะครับเขาก็เป็นตำแหน่งที่ตรงกับตัวโต๊ะกินข้าวพอดีเวลาเรานั่งอยู่ตรงนี้เราสามารถมองลงไปแล้วก็เห็นวิวสวนของเราได้นะครับซึ่งบ้านบางหลังเนี่ยคุณผู้ชมพื้นที่ดินมันมีถึงห้าสิบตารางวาก็มีนะครับทำให้พื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยบางทีเราสามารถจัดอะไรได้หลายแบบนะครับบางคนจะใส่เป็นตัว ม้านั่งแบบนั้นก็ได้นะครับหรือบางคนจะจัดเป็นสวนและแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะบางคนจะทำเป็นบ่อปลาก็ได้ซึ่งอันนี้เวลาเราสามารถมีประตูแบบนี้เราสามารถเดินลงมาแล้วก็ชมสวนของตัวเองด้านข้างบ้านได้ครับ
ส่วนพื้นที่ถัดมา
อืม
ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาทำเป็นครัวไว้นะครับในความเป็นจริงอะครัวเราจัดได้หลากหลายรูปแบบนะคุณผู้ชมแต่ครัวของที่นี่ที่เขาจัดมาในบ้านตัวอย่างเขาทำเป็นครัวตัว ยู แบบนี้นะครับ
ครับ
พื้นที่เก็บของเก็บอาหงอาหารเก็บอุปกรณ์ต่างๆมันจะได้เก็บได้เยอะหน่อยนะครับโดยที่มีฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นส่วนล้างจานก็วางซิงค์ล้างจานแบบสอง สองซิงค์ไว้ได้แบบนี้นะครับแล้วก็มันจะอยู่ติดกับหน้าต่างที่อยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับอันนี้มันเอาไว้รับแสงธรรมชาติเข้ามานะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเขาก็จะทำเป็นพื้นที่สำหรับวางเตากับเครื่องดูดควันเราสามารถปรุงอาหารทำอะไรต่างๆได้โดยที่มีพื้นที่สองข้างเป็นพื้นที่เตรียมอาหารได้นะครับตู้เย็นวางตำแหน่งนี้ก็เหมาะสมแล้วนะครับเวลาเราจะมาหยิบของหยิบของหยิบอะไรต่างๆของกินต่างๆมันจะได้หยิบง่ายหน่อย สำหรับคุณผู้ชมหลายคนน่ะที่ชอบทำครัวแบบจริงจังอ่ะจริงๆแล้วครัวตรงนี้มันกั้นเป็นครัวปิดได้นะก็แค่กั้นเป็นประตูชุดหนึ่งตรงนี้เอง
อืม ใช่
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดออกไปด้านหลังบ้านได้คุณผู้ชม
อืม
ด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นลานซักล้างซึ่งเขาก็จะเทเป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม จะบอกคุณผู้ชมว่า ในบ้านหลายๆหลังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะจัดเป็นฟังก์ชันแบบนี้มันก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐานที่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าจะมีบางคนบางท่านที่คิดว่าอ่าจะต้องมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านด้วย
อืม
นะครับแล้วผู้สูงอายุท่านน่ะให้เดินขึ้นไปนอน ที่ชั้นสองเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะท่านอาจจะเข่าไม่ดีอะไรอย่างนี้
อืม ดังนั้นบางบางคนเนี่ยอาจจะต้องการห้องนอนชั้นล่าง หรืออาจจะไม่ต้องผู้สูงอายุก็ได้ บางคนอาจจะมีสมาชิกในบ้านเยอะ อาจจะอยากได้ห้องนอนเพิ่มอีกห้องนึงเนี่ย จริงๆเนี่ยพื้นที่ด้านล่างตรงนี้สามารถกั้นเป็นห้องนอนได้นะครับ
อืม ใช่ครับคุณผู้ชมมันกั้นได้ไม่ยากเลยคุณผู้ชมง่ายๆก็คือตรงนี้ก็กั้นเป็นผนังทึบไปเลยนะครับแล้วก็จะมีประตูชุดหนึ่งเปิดเข้ามานะครับแล้วก็ทำตรงนี้ให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุหรือห้องนอนรับแขกหรืออะไรก็ได้ที่เราอยากจะได้
อืม อืม
อันเนื่องมาจากว่าพื้นที่มันเอื้อให้ทำได้อยู่แล้วในขนาดกว้างคูณยาวและมันมีห้องน้ำที่อยู่ใต้บันไดที่สามารถอาบน้ำได้
อืม ใช่
ดังนั้นเนี่ย
อืม
ห้องข้างล่างเนี่ยมันสามารถอยู่ได้จริงแต่คุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ
แล้วครัวมันจะไปไว้ไหน
เออใช่ครัวมันจะไปไว้ไหนแล้วประตูที่เปิดออกไปด้านหลังเนี่ยถ้ามันอยู่ในห้องนี้มันจะเป็นยังไงจริงๆไม่ต้องไปกังวลมากอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมประตูชุดนี้เราก็ให้เป็นประตูสำหรับผู้สูงอายุที่ท่านอยู่ตรงนี้เปิดออกไปด้านหลังบ้านใช้งงใช้งานอะไรก็ได้
อืม อืม อืม
ส่วนประตูอีกชุดหนึ่งเนี่ยที่เขาทำมาให้ด้านข้างบ้านก็เป็นประตูที่เราสามารถที่จะเปิดไป
อืม
access ไปด้านหลังบ้านได้อยู่แล้ว
ใช่ เราก็ทำเป็นทางเดินเฉลียงรอบบ้านก็ได้ ให้มันเดินออกไปด้านหลังบ้านสะดวกสะดวกนะครับ
ใช่ ในขณะที่ครัวมันวางตรงนี้ได้เลยตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม ชิดผนังตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ มันก็จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่เปิดระบายอากาศได้ด้วยซ้ำไปดังนั้นตรงนี้มันวางเป็นพื้นที่ครัวเป็นแพนทรีได้
อืม อืม ส่วนโต๊ะกินข้าวเนี่ย เราก็หาที่มันขนาดเล็กลงนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้เขาใส่เก้าอี้มาแบบดูหนาเลยนะฮะ
อืม ใช่มันเลยดูแล้วมันดูเหมือนใช้พื้นที่เยอะแต่ในความเป็นจริงอ่ะถ้าโต๊ะกินข้าวมาตรฐานเก้าอี้กินข้าวแบบโปร่งๆมันสามารถขยับออกมาวางทางด้านนี้แค่นี้เราก็ได้ฟังก์ชันที่มีห้องนอนผู้สูงอายุชั้นล่างได้แล้วคุณผู้ชม
อ่า ใช่ อืม ใช่แล้วครับ
คุณผู้ชมก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสองอยากจะให้คุณผู้ชมดูเรื่องของบันไดก่อน คือบ้านหลังนี้เขาให้พื้นที่บันไดมาเยอะนะคือบันไดจะได้เป็นโถงบันไดขนาดใหญ่เลยแล้วก็ตรงส่วนกลับตัวตรงนี้ก็จะเป็นชานพักเนี่ยก็จะเป็นชานพักขนาดใหญ่เชื่อมกันแบบนี้เลย
อืม ใช่ อืม ครับผม
นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่อยากให้คุณผู้ชมดูคือผนังอันนี้จะเป็นผนัง ของบันไดซึ่งเขาทำเป็นผนังทึบไว้แล้วก็เปิดช่องแสงไว้ด้านข้างแทน
อืม โดยปกติหลายๆบ้านเขาจะทำตรงนี้เป็นผนังเปิดนะครับ
ที่ ใช่ที่เขาทำแบบนี้คุณผู้ชมเพราะว่าบ้านที่อยู่ติดกันจะได้มองไม่เห็นพื้นที่ด้านในบ้านเรา
อืม อื
คุณผู้ชมลองจินตนาการดูว่าถ้าตรงนี้เป็นผนังกระจกเพื่อนบ้านเราก็จะมองเห็น
ม เราก็จะ
ข้างในทุกอย่างเลย
เราก็จะมองเห็นของเขาด้วยนะฮะ
ใช่ดังนั้นผนังกระจกมันจะไม่มีประโยชน์เพราะว่าเราก็จะติดม่านกัน
อืม
ดังนั้นการที่ให้ช่องแสงอยู่ทางด้านข้างสองข้างนี้มันสร้าง privacy ได้พอสมควรนะครับส่วนตัวบันไดเองอ่ะนอกจากขนาดบันไดจะใหญ่แล้วเนี่ยเขายังใส่เป็นพวกกันตกกระจกนิรภัยมาให้ด้วยมันจะทำให้บันไดมันดูโปร่งโล่งขึ้นครับคุณผู้ชม
อืม ครับ อืม ครับผม
คุณผู้ชมพอขึ้นมาที่ชั้นสองเราจะมาเจอพื้นที่ที่เรียกว่าโถงหน้าห้องซึ่งมันจะแยกไปยังห้องต่างๆสี่ห้องคือห้อง
ครับ
master bedroom ทางด้านนู้น
อืม
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ซึ่งใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กสองห้องทางด้านนี้คุณผู้ชม
อืม ใช่แล้วครับ
พื้นที่โถงตรงนี้เขาจะให้พื้นที่มาเยอะหน่อยเนื่องมาจากว่าเขาเผื่อ
อืม
space ตรงนี้เอาไว้เผื่อเราจะทำเป็นหิ้งพระ
อืม อ่า
หรือทำเป็นตู้เก็บของซึ่งให้เด็กๆที่อยู่สองห้องนี้เข้ามาใช้เก็บของเก็บของร่วมกันครับ
อืม ใช่ ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่เราคุณผู้ชม พื้นที่ชั้นสองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นพื้นลามิเนตแล้วนะครับ ในขณะที่พื้นชั้นล่างมันจะเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ
ใช่ส่วนห้องน้ำเนี่ยที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนสองห้องเขาก็จะให้พื้นที่มาเยอะพอสมควรตรงนี้เปิดประตูมาจะเจอส่วนแห้งอันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ shower box นะครับก็มีพื้นที่ยืนอาบพอประมาณนะครับเขาไม่ได้กั้นฉากกั้นอาบน้ำมาให้ซึ่งผมแนะนำให้คุณผู้ชมก็ซื้อเป็นฉากกั้นกระจกนิรภัยมาติดครับเวลาอาบน้ำมันจะได้ดูแห้งๆไม่เลอะเทอะนะครับคุณผู้ชม
ตัวห้องนอนเล็กทั้งสองห้องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะวางอยู่โซนที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ก่อนนะฮะขนาดของห้องนอนเล็กทั้งสองห้องเนี่ยมันพอๆกันคุณผู้ชมห้องนี้เขาก็จะจัดมาเป็นแบบลักษณะคือห้องลูกชายอะนะฮะก็เรามาดูแนวทางการจัดเฟอร์นิเจอร์ของเขาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะครับเตียงนี่เขาวางเตียงขนาดสามฟุตครึ่งนะฮะวางชิดผนังไปเลยเพราะว่ามันมันมีเด็กนอนอยู่คนเดียวก็ลุกขึ้นลุกลงจากเตียงทางฝั่งนี้นะครับพื้นที่ข้างเตียงฝั่งนู้นจะได้ไม่ต้องใช้นะครับแล้วก็ด้านใต้เตียงเนี่ยอันนี้เขาจะทำเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของได้ตลอดแนวเลยนะครับ ทำให้สังเกตว่าเตียงเนี่ยมันจะมีขนาดสูงขึ้นมาจากปกตินิดนึงนะครับ ส่วนพื้นที่ปลายเตียงตรงนี้เนี่ยอันนี้สามารถบิวเป็นชั้นวางของเก็บของแบบนี้ก็ได้นะครับ คือคุณผู้ชมจะทำเป็นชั้นแบบโปร่งๆโล่งๆแบบนี้ก็ได้ อันนี้จะเน้นโชว์ของ แต่ถ้าเกิดสมมุติอยากจะให้มันเก็บของจริงจังหน่อยเนี่ยก็ทำเป็นชั้นที่มันมีบานปิดก็จะดีกว่านะครับ ส่วนทีวีก็จะติดปลายเตียงแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนพื้นที่ข้างเตียงที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็น ลักษณะพื้นที่เนี่ยเขาจะจัดเฟอร์นิเจอร์เป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับ โดยที่ลักษณะการจัดเนี่ยเขาจะ built-in ตัวตู้เสื้อผ้าตัวนี้ รวมกับชุดที่เป็นชุดโต๊ะทำงานตรงนี้เขาเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับทำให้มันใช้พื้นที่ได้ค่อนข้างเกิดประโยชน์สูงสุดนะ ตัวโต๊ะเนี่ยเขาจะยาวไปจนถึงผนังด้านในเลยนะครับ สามารถวางของข้างในได้ ส่วนตรงนู้นก็จะมีชั้นวางของเก็บของด้านบนได้อีกนะครับใต้โต๊ะตรงนี้ก็จะมีชั้นวางของ ตรงนี้ก็มีลิ้นชักอีกนะครับ ส่วนเก้าอี้ก็วางตรงนี้ ซึ่งตำแหน่งของการวางโต๊ะตรงนี้อยู่ตรงนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ติดกับหน้าต่างทำให้เวลาเด็กเขานั่งทำงานอะไรตรงนี้ก็จะได้แสงธรรมชาติไปด้วยครับ
คุณผู้ชมห้องนี้เรียกว่าจัดห้องนอนมาเป็นห้องนอนสำหรับเด็กหนึ่งคน เรียกว่าเกือบจะ mirror กับห้องที่บูมพาไปดูเลยนะคุณผู้ชม แต่ไอเดียที่อยากจะพาคุณผู้ชมดูห้องนี้มันมีเรื่องที่แปลกหน่อยก็คือเขาพยายามจัดห้องเนี่ยให้มันดูโปร่งๆโล่งๆแต่มีพื้นที่เก็บของเยอะๆนะครับอย่างตรงนี้วางเตียงสามฟุตครึ่งไว้ก็จริง แต่หัวเตียงมันเป็นพื้นที่เก็บของได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของได้นะครับแล้วก็ตรงปลายเตียงเนี่ยที่เขาทำเป็นเคาน์เตอร์ยาวติดผนังที่เป็นผนังหน้าต่างเปิดรับแสงธรรมชาติได้รับลมได้เนี่ยเวลาเด็กมานั่งทำการบ้านหรือทำงานตรงนี้สามารถได้แสงธรรมชาติเปิดรับลมธรรมชาติได้เพราะว่าตรงนี้มันมีหน้าต่างด้วยเวลาเปิดหน้าต่างสองช่องลมมันจะโกรกผ่านห้องนี้เลยนะครับแล้วพื้นที่อ่ะมันจะเก็บของได้นะคุณผู้ชมเก็บของตรงนี้ก็ได้เก็บของด้านข้างก็ได้นะครับพื้นที่เก็บของมันจะค่อนข้างเยอะเป็นไอเดียในการจัดตกแต่งห้องที่น่าสนใจทีเดียวแต่ตู้เสื้อผ้าเขาจะไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่ตู้เสื้อผ้าก็จะให้พื้นที่มาไม่ได้เยอะมากเพราะคิดว่าเด็กเนี่ยไม่น่าจะใช้เสื้อผ้าเยอะนะครับคุณผู้ชมอย่างไรก็ดีคุณผู้ชมเราจะจัดเป็นห้องนอนแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทั้งบ้านมีพ่อแม่ลูกอยู่กันสามคนเนี่ยห้องนี้มันไม่จำเป็นต้องจัดเป็นห้องนอนเลยนะคุณผู้ชมผมแนะนำให้ห้องนี้ทำเป็น Family Room คือจัดเป็นอาจจะเป็นกึ่ง Library พื้นที่นั่งดูทีวีพื้นที่ที่คนในบ้านสมาชิกในครอบครัวจะมาใช้ร่วมกันได้อันนี้มันน่าจะเกิดประโยชน์กว่าครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับห้อง Master Bedroom จะวางอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะครับรูปแบบของการจัดห้องนี้เขาก็จะวางเตียงหกฟุตไว้ตรงนี้เลยตรงกลางห้องเลยนะครับ
ครับผม
เหลือพื้นที่สองข้าง symmetry ขนาดเท่ากันไว้วางโต๊ะหัวเตียงทั้งสองด้าน
อืม อืม
เราจะได้เอาไว้แบบเก็บพวกโทรศัพท์มือถือนาฬิกาปงนาฬิกาปลุกอะไรต่างๆต่างคนต่างมีพื้นที่เก็บเพราะห้องนี้น่าจะนอนกันสองคนแหละนะ
ส่วนระยะปลายเตียงเนี่ยเหลืออีกพอสมควรคุณผู้ชม อันนี้เขาวางจัดทีวีขนาดประมาณสัก สี่สิบ กว่านิ้วนิดหน่อยนะฮะ
อืม
คือความจริงจะใส่ทีวีขนาด ห้าหกสิบ นิ้วก็ได้เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเรานอนดูปลายเตียง
ใช่ใส่ได้เลย
แต่ตรงเนี้ยคุณผู้ชม
อืม
ถ้าเกิดเราติดทีวีขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ย ผมแนะนำให้มีโซฟาเล็กๆสักอันนึงนะฮะวางไว้ตรงนี้ให้เรานั่งดูทีวีจากปลายเตียงได้นะครับ
อืม อืม โซฟาที่วางปลายเตียงนี่ไม่ใช่แบบให้ภรรยาเรานั่งห้อยขาแล้วเรานั่งนวดไว้ตรงนี้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่
ส่วนพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเขาจะมีระเบียงด้วยนะซึ่งระเบียงเนี่ยมันจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้แล้วทำเป็นระเบียงขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับตัวระเบียงเนี่ยจะทำเป็นระเบียงขนาดนี้คุณผู้ชมแล้วก็จะกั้นด้วยเรียกว่า ตัวกระจกนิรภัยแบบนี้มันจะได้ดูโปร่งๆนะครับคุณผู้ชมพื้นที่ระเบียงตรงนี้เราจะทำเป็นพื้นที่จัดสวนจัดเป็นต้นมงต้นไม้ก็ได้นะครับเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เขามีพื้นที่วางแยกต่างหากอยู่แล้วครับคุณผู้ชม
อืมใช่แล้วครับส่วนพื้นที่ถัดมานะคุณผู้ชมจะเป็นทางเดินเข้าไปอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมาพบกับตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งเขา built-in เข้าไปในตัวในผนังเลยนะฮะเราจะไม่เห็นตู้เสื้อผ้ายื่นๆออกมานะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยตรงนี้จะเป็นทางเข้าห้องน้ำแล้วตรงนี้ก็จะวางพวกโต๊ะสำหรับเป็นโต๊ะแต่งหน้าโต๊ะอเนกประสงค์อะไรนิดหน่อยแล้วด้านหลังตรงนี้มันจะอยู่ติดกับหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศแบบนี้ได้นะครับความจริงเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นห้อง Master Bedroom นะฮะตู้เสื้อผ้าเนี่ยแค่นี้อาจจะไม่พอนะครับถ้าเกิดมีแค่สองบานเนี่ยคุณผู้ชายอาจจะเหลือประมาณครึ่งตู้ประมาณอยู่ตรงนี้นะครับส่วนคุณผู้หญิงก็เอาพื้นที่ส่วนใหญ่ไปนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตู้เสื้อผ้าอาจจะเก็บไม่พอความจริงมันยังมีทางเลือกได้คุณผู้ชมเราจะเอาตู้เสื้อผ้ามาอยู่บริเวณฝั่งปลายเตียงตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนทีวีก็ไม่ต้องดูทีวีในห้องหรอกนะครับมันเสียสายตา
อืมเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
นะครับหรือหรือไม่ก็เอาตู้เสื้อผ้าไปไว้ด้านข้างเตียงอีกฝั่งหนึ่งก็ยังพอทำได้มันยังพอมีระยะที่พอจะจัดได้อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับส่วนห้องน้ำเนี่ยจะมีทางเข้าอยู่บริเวณนี้คุณผู้ชมเราพามาเข้ามาดูห้องน้ำอีกนิดนึงนะครับ ห้องน้ำภายใน Master Bedroom เนี่ยลักษณะที่เขาจัดมาเขาก็จะมีตัวอ่างล้างหน้าของ American Standard วางไว้แบบนี้นะครับด้านข้างเนี่ยก่อเป็นเคาน์เตอร์นะฮะเพื่อให้เราสามารถวางของนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวโถสุขภัณฑ์ก็จะให้ของยี่ห้อเดียวกันมานะครับผนังเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องใส่มาจนถึงเพดานด้านบนเลยนะครับแล้วก็ด้านในสุดตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันสำหรับอาบน้ำนะครับก็จะเป็นตัวติด rain shower ติดอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าตรงนี้เขาจะมีตัวฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาคือมีส่วนที่สามารถนั่งอาบน้ำเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ชมบ้านตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้แน่นอนว่ามันอยู่บนพระรามสองอะนะก็เหมาะกับคนที่ทำงานในย่านนี้หรืออยากจะซื้อบ้านในย่านนี้คุณผู้ชม
อืม ครับผม
ตัวโครงการเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่แต่มันเข้าซอยมาในระยะประมาณสักสี่ร้อยเมตร
อืม อืม
ซึ่งมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าราคาที่ดินมันยังไม่แพงมากเหมือนกับพวกโครงการที่อยู่ติดถนนใหญ่ทั่วไป
อืม ครับ
อย่างไรก็ดีบริบทที่สำคัญมากของโครงการนี้คือหลักๆเลยเนี่ยมันเป็นบ้านแฝด
อืม
ซึ่งผมต้องอธิบายความเป็นบ้านแฝดให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงก็คือว่าบ้านแฝดเนี่ยมันเป็น product ที่อยู่ตรงกลางระหว่างทาวน์โฮม
อืม
กับบ้านเดี่ยวคุณผู้ชมคือตัวบ้านเดี่ยวแน่นอนมันมีพื้นที่เยอะระดับประมาณห้าสิบตารางวาขึ้นไปมีพื้นที่โดยรอบทั้งสี่ด้านนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม ครับ
ส่วนตัวทาวน์โฮมเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะไม่มีพื้นที่สวนเลย
อืม
ยกเว้นบ้านที่เป็นบ้านมุมก็จะมีพื้นที่ด้านข้างบ้าง
มานิดหน่อยนะฮะ
นะครับคุณผู้ชม รูปแบบของตัวบ้านแฝดสมัยนี้มันจะไม่เหมือนบ้านแฝดสมัยก่อน บ้านแฝดสมัยก่อนที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเขาจะเอาผนังมาชนกัน
ครับ
เป็นบ้านที่เรียกว่าบ้านแฝดจริงๆ คือมันติดกันผนังติดกันฝั่งหนึ่ง
อ่าใช่
แต่ตัวโครงการนี้เขาทำบ้านแฝดมาโดยที่ให้บ้านมันแยกออกจากกัน และมีพื้นที่เชื่อมกันนิดนึงนะครับ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เราได้คุณผู้ชมก็คือพื้นที่สวน ซึ่งแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะเหมือนกับบ้านเดี่ยว
อืม
เพราะว่าพื้นที่ดินมันประมาณ
ครับ
สามสิบ กว่าตารางวาเอง
อืม
แต่สิ่งที่มันได้ก็คือพื้นที่เปิดโล่งรอบบ้านซึ่งผนังบ้านจะไม่ได้ติดกับใครเลยนะครับ
อืม ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีพื้นที่ดินพอที่จะให้ปลูกต้นไม้ พอจะให้เลี้ยงสัตว์อะไรเล็ก ๆ น้อยๆได้บ้างคุณผู้ชม
ครับ
แต่ก็แน่นอนคุณผู้ชมคือขนาดพื้นที่ดินของมันที่มันเล็กกว่าตัวบ้านเดี่ยว มันก็ทำให้การหยิบจับเป็นเจ้าของอ่ะมันง่ายกว่าบ้านเดี่ยว
อืม
แต่ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มสำหรับคนที่กำลังจะเลือกพวกทาวน์โฮมอะไรพวกนี้คุณผู้ชม
อื
ส่วนฟังก์ชันบ้านเนี่ยมันแล้วแต่คุณผู้ชมเลย
ม
ผมแนะนำให้มาดูด้วยตัวเองแล้วก็ลองเลือกดูครับว่าลักษณะฟังก์ชันบ้านที่เขาให้มาเนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่าครับ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ The Miracle Plus พระราม สอง จาก Vip Group นะครับผม สำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com นะครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการและอยากชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช thinkofliving ครับ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ และโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ครับ เวลา สิบเอ็ดโมงทางช่อง Money Channel ครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ